ปั่นโต้ลมหนาว ในเวอร์ชัน non-stop ปั่นตี 5ริมอ่างบางพระ โอ้โห สุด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  ฟ้าเริ่มสางแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ 5 นาฬิกากับ 46 นาที ออกมายืดเส้นยืดสายกันนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง สุขภาพแข็งแรงได้ ไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้ทำแทนกันได้ ต้องออกมา สร้างสุขภาพ กายใจให้แข็งแกร่งแข็งแรง ไปด้วยกัน นะครับ ไม่สามารถทำแทนกันได้นะครับ เรื่องของความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ของสุขภาพ ไปไป ปั่นสุขริมอ่าง รับบรรยากาศฟ้าสางที่บางพระไปด้วยกัน มีโต้ลมหนาวไปด้วยกัน สุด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  สีสันวันสีฟ้า มาพร้อมกับ บรรยากาศที่ หนาวเย็นหนาวเย็น บนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม ยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆคนรักปั่นคนรักสุขภาพ เคมีตรงกันเรามาใจกัน ปั่นตี 5โอ้โห ลมหนาวลมหนาว ลมแรงมาก อ่ะ ไป ไม่หวั่นแม้วัน ลมแรงๆ เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง ในรูปแบบที่ ตัวเราเอง สามารถ เอ็กซ์ไซส์ได้ โดยที่ เรียกว่า ยังมีเรี่ยวแรงยังไหวยังไหว ไป ไปด้วยกัน ปั่นโต้ลมหนาวไปด้วยกัน อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะ ปีใหม่แล้วนะครับ เราจะได้เข้าดาวแล้ว มันออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพกันนะครับ เรื่องของสุขภาพ เป็นเรื่องของตัวเราเอง จะให้สุขภาพแข็งแรงได้ต้อง ลงมือทำด้วยตัวเราเอง ออกกำลังกายในรูปแบบที่ตัวเองชอบ ถ้าเคมีตรงกัน เรามาใจกัน ปั่นสุขริมอ่าง รับบรรยากาศฟ้าสางที่บางพระ ไปพร้อมๆกัน แบบนี้เลย ปั่นสุขปั่นสุข ในสุขหรรษา 21 พฤศจิกายน 2568 ขอให้ท่านทุกท่าน โชคดีมีชัย ไปด้วยกัน